หญิง วันนี้ก็ยังจะวนเวียนอยู่กับหัวลำโพงนะคะ เรายังจะหากินอยู่กับหัวลำโพง นี่คือสถานีรถไฟ Central Station อ่า มันจะเป็นแหล่งรวมคนปกติแล้วก็คนไม่ปกติจะอยู่รวมกันที่นี่ มันจะใครใครใครเคยจินตนาการถึงสถานีรถไฟญี่ปุ่นบ้าง สถานีรถไฟญี่ปุ่นมันก็จะมีแบบว่า เวลาตกดึกมาน่ะ พวกบ้านกล่องน่ะ มันจะมีมนุษย์บ้านกล่องใช่ไหม คือพวกที่แบบไม่มีบ้านไม่ต้องการที่อยู่ที่บ้านน่ะ เออ เขาก็จะมานอนแถวเนี้ย นอนใต้ชายคา นอนหลบลมหลบฝนอย่างเงี้ย พวกนี้เขาจะไม่กลัวความหนาว จะไม่กลัวฝน จะไม่กลัวลม เขาก็จะมาพักอาศัยนอนอยู่แถวเนี้ย พอค่ำมาเนี่ยมันก็จะมีที่ เนี่ยก็จะไปนอนอยู่ใต้อาคารนั้นก็นอนเรียงกันไป บางคนถามว่ามันสิอันต ยิงมันสิอันตรายบ่เวลาเขาเลิกงานมา มันคนกลุ่มเนี้ยบางทีคน อั่น คนบ่ปกตินี่เขาสิย้านเราด้วยซ้ำนะ เขาจะกลัวเรา ยกเว้นว่าพวกที่เมายา พวกที่กินเหล้าที่เมายาพวกเนี้ย เขาสิบ่ย้านเรา เขาสิโหวกเหวกเสียงดัง แต่เขาไม่ได้มาทุบมาตีเรา เออ เห็นว่าเห็นเขาว่าเป็นคนบ่ปกติมันว่าสิแล่นไปหาเขาหญิง เธอก็สิเขียวปานนั้นติหญิง พู้นน่ะผู้ชายเสื้อเขียวหญิง เอาบ่หญิง เป็นตาแซ่บแต่ผู้ชายเสื้อเขียวหญิง มองแขนละกล้ามเป็นมัดมัด อุ๊ย น่าจะกัดละแขนเล่นเบาเบา น่ากระซิบละเบียดกายกระแสะแล้ววางมือแมะ โอ้ อันนี้ก็ตาแซ่บ โอ้ อันนี้ก็ตาแซ่บ <laughs> นี่แหละคือความสุขของฉัน เออ ความสุขของฉัน อ๋อ ผู้ชายเสื้อเขียวทางหลังคือเลิศเลอเปิดเสอแท้ เออ อ้าย สิกันบ่ อ้ายอ้าย เจ้าของร้านกาแฟบ่วะคือมายกโต๊ะเก้าอี้ เออ มื้ออื่นสิมากินกาแฟหม้องนี้ล่ะ มื้ออื่นสิมากินกาแฟสถานีรถไฟนี่แหละ เออ เออ ผู้บ่าวขายกาแฟตั่วหญิง ผู้บ่าวขายขนม เออ เดี๋ยวไปซื้อขนมนำผู้บ่าวก่อนเด้อ เดี๋ยวพาไปซื้อขนมนำผู้บ่าวก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ ไปซื้อเค้กกล้วยหอมกับผู้ชายก่อนนะคะ เออ เบิ่งทรงผู้บ่าวคือจั่งเป็นตามีผัวนี่ล่ะ เออ เบิ่งทรงแล้ว พอเหลียวเบิ่งทรงแล้ว ผู้ชายน่าจะมีผัว เออ เขาน่าจะไม่เอาเราแล้ว <laughs> ผู้ชายมีผัวหญิง <laughs> สิไปเฮ็ดงาน กำลังจะเดินทางไปทำงาน ตามสถานีรถไฟมันก็จะมีร้านชา ร้านขนม ร้านกาแฟ ร้านขายดอกไม้ เออ ส่วนบางคนถามว่า อั่น บ่จ่ายค่ารถคือเข้าสถานีรถไฟได้ มันสิมีบัตรให้แท็บเดะหญิง มันก็จะมีเครื่องให้แท็บเป็นเครื่องเป็นตู้ๆแบบนี้ มาใช้สำหรับเติมเงินใส่เงินลงไป เห็นบ่ เติมเงินใส่เงินแล้ว เราก็ต้องเอาบัตรของเราเนี่ย มันจะมีบัตร เอาบัตร เอ ที เอ็ม แท็บก็ได้ เอาบัตรในธนาคารโทรศัพท์แท็บก็ได้ เราก็จะแท็บตรงนี้เลย เขาเรียกว่าแตะ แตะแล้วมันก็จะพาเราเข้าไป เออ แล้วขาเข้าขาออกเราก็ต้องแตะบัตรนี้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนรถมันจะมีหลายรถ อันนี้คือรถไฟ มันจะมีรถไฟที่เขาเรียกว่า train กับรถไฟที่เขาเอิ้นว่ารถ tram รถ tram มันสิเป็นอีกแบบหนึ่ง tram อีกแบบหนึ่งส่วนใหญ่คนสิโกงเขาสิโกงรถเมล์กับรถ tram รถไฟนี่มันสิโกงบ่ค่อยได้ถ้ารถอันเนี้ย เออ นะคะ